สวัสดีครับ ผม Goff siam7 วันนี้มาพูดถึง Project Writer ฟรีไอเดียกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทุกคนน่าจะต้องเจอนะครับ ผมเองก็เจอนะครับ เพราะว่าผมอายุ 40 กว่าๆละ พ่อแม่ผมก็ 60 กว่าๆตอนนี้เป็นปัญหาเรื่องของการดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่านะครับ ก็ Project Writer ตัวนี้ผมเรียกว่า Project Boomer Healthcare and Children Healthcare นะครับ เพราะฉะนั้นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย ก่อนหน้านี้ผมมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นแฟนเขาเป็นพยาบาล แล้วก็เป็นหัวหน้าละขึ้นเป็นหัวหน้าวอร์ดแล้ว แล้วก็ส่งคอยเขาก็จะมีคนติดต่อมาเอ้ยเนี่ยต้องการพยาบาลไปดูแลพ่อแม่หน่อยเขาก็เป็นเศรษฐีนะครับ ก็จะหาพยาบาล แล้วก็เราบอกเฮ้ยมันไม่ต้องทำถึงขั้นพยาบาลก็ได้ ใช้พวกพยาบาลนักการบริบาลก็ได้อบรม3 เดือน 6 เดือนเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายไปดูแลนั่นนู่นนี่ได้ ซึ่งประเด็นก็คือว่า เขาบอกว่าเออเนี่ยส่งไปแล้วบางทีบางคนพ่อแม่เขาตาย เอ้าพ่อตายก็มันเป็นเรื่องปกติเขาคนแก่เขาคนเจ็บ มันไม่ใช่คนที่เป็นอมตะนี่เพราะฉะนั้นตายเนี่ยตายต้องแบบดูแลให้ดีดูแลให้ถูกท่าเพราะบางทีเนี่ยพ่อแม่เขาแก่มากแล้ว การยกคนที่เป็นอัมพาตติดเตียง หรือคนสูงอายุติดเตียงที่ผู้ป่วยติดเตียงที่พูดไม่ได้แล้วเนี่ยไม่รู้เขาเจ็บไหมยกถูกท่าไหมบางทีลูกเขายกเองจะให้คนใช้ไปช่วยยก ซึ่งบอกได้เลยครับไม่มีทางถูกท่า ไม่งั้นเขาจะมีการเรียนการบริบาล3 เดือน 6 เดือนทำไมถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถสร้างสถาบันเกี่ยวกับการดูแลบริบาลดูแลส่งคนไปดูแล ตามบ้านเลย ดูแลตามบ้านได้เลย ไม่ต้องเป็นเปิดเป็นศูนย์มารับเลี้ยงนะ ไม่จำเป็นครับ ไปดูแลตามบ้านเขาได้เลยเขามีห้องพ่อแม่เขาอยู่แล้ว มีเตียงพยาบาลอยู่แล้ว แต่มันไม่มีคนดูแลนี่สิครับเขาให้คนใช้ดูแล ประเด็นคือมันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าคนใช้ไม่ใช่การบริบาล เราก็เปิดสถาบันการบริบาลขึ้นมาโดยที่มีเจ้าพนักงานพยาบาลมีหมอนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วรับฝึกสอนเลย ฝึกสอนเสร็จแล้วเราส่งไป take care ตามบ้านต่างๆ โดยที่ take care เนี่ยเขาว่ามีเศรษเพื่อนเพื่อนผมที่เป็นเศรษฐีแต่ละคนเนี่ยบอกเอ้าแล้วเขาจะแอบตีพ่อแม่กูไหมวะ
เออจะให้
หรือเขาจะแอบหยิกลูกกูไหมวะ เหมือนที่มีเคสของ โรงเรียนอนุบาล
อ่า
ตีลูกเขาเอาถุงดำคลุมหัวตีตีตีซึ่งเฮ้ยมันมีวิธีแก้ครับ มันไม่ยาก เราต้องทำ war room เราต้องทำห้องส่วนกลางในการที่จะถ่ายทอดบันทึกสดโดยที่เอากล้องเขาเรียกว่า children cam พวกนี้นะครับ เป็นกล้องตัวเล็กๆ เป็นหัวกลมๆ แล้วก็มีฐานตั้งนะครับ มันหมุนหัวไปมาไปมาดูภาพได้ในห้อง สวิงดูได้เรื่อยๆ ซึ่งพวกนี้มันจะมี IP address เราสามารถเอากล้องพวกนี้ไปพร้อมเจ้าหน้าที่การบริบาล เวลาเข้าทำงานปุ๊บก็ต้อง register เข้างานโดยผ่านตัวเนี้ย เพราะว่าเราเจ้าหน้าที่การบริบาลไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่ศูนย์เข้าไปที่บ้านผู้ป่วยเลย บ้านคนไข้ได้เลย เข้าไปว่าเข้าไปปุ๊บแล้ว take ในการ register ว่าเข้าทำงานกี่โมง มันก็เช็คเวลาไทม์ไลน์ได้ด้วยถูกต้องไหมครับ แล้วทางนี้ทั้งนั้นก็สามารถให้เราต้องให้ IP address กับ เจ้าของเคสด้วยก็คือลูกของเขาที่เข้ามาดูแล ลูกเขาต้องคอยมีหน้าจอหนึ่งหน้าจอหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหนึ่งแท็บเล็ตมือถือก็ได้เปิดวิวไว้24 ชั่วโมงเวลาที่มีเจ้าหน้าที่บริบาลไปดูเพราะว่ามันต้องคอยดูแลว่าพ่อแม่ตัวเองอยู่ในเวลาที่ถูกต้องไหมมีการเหมือนถ้าเป็นคนไข้นอนติดเตียงทุก4 ชั่วโมงพลิกตัวหรือยังตั้งเวลาติ๊ดๆไปหน่อยว่าเขาพลิกท่าหรือยังหรือเที่ยงกินข้าวหรือยังให้ยาหรือยัง
ก็ช่วยดูได้อีก
ช่วยดูได้อีกทางหนึ่งแล้วที่ศูนย์การบริบาลเราเนี่ย Boomer Healthcare เนี่ยควรต้องมี war room เป็นหน้าจอขนาดใหญ่มี10-20 จอเลยมีเจ้าหน้าที่คอยดูซึ่งเราจะดูทีเป็นร้อยเคสอย่างเงี้ยมันอาจดูไม่ทั่วถึงแต่ว่าคุณต้องช่วยดูนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นได้ถึงให้เด็กเล็กที่เป็นเด็ก baby เลย เราบางคนเขามีลูกนะเขาก็ไม่มีเวลาดูแลเพราะต้องไปทำงานเพราะฉะนั้นเราก็ส่งเจ้าหน้าที่การบริบาลพวกนี้เข้าไปดูด้วยแล้วการเจ้าหน้าที่การบริบาลเหล่านี้ต้องเรียนเรื่องของจิตวิทยาเด็กด้วยในการเลี้ยงเด็กนะครับด้วยเราก็จะ take care ดูแลได้คุณก็มีกล้องวงจรปิดในการดูซึ่งอันเนี้ยผมรับรองครับว่าเป็นธุรกิจได้แน่นอนเพราะตอนเนี้ย มันสู่ยุคของ Boomer พ่อแม่ของผมเนี่ยเป็นอยู่ในยุค Boomer ครับคือเด็ก1 ล้านคนซึ่งว่าง่ายตอนนี้มีคนแก่1 ล้านคนกลมๆนะครับ ที่กำลังแก่แล้วก็ต้องการการดูแลเพราะฉะนั้นรับรองว่าเป็นอาชีพได้ครับใครเอาไอเดียตัวนี้ไปทำได้ลองดูครับรับรองเป็นธุรกิจได้แน่นอนครับสำหรับตัว Project Writer ตัวนี้นะครับเป็นเพียงแค่บายไอเดียเพียงสั้นๆนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจและสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมดิวติดต่อกลับมาทางผมได้นะครับทาง inbox ทาง Facebook ทาง Line Instagram หรือว่า YouTube เองที่ผมโพสต์ลงไปนะครับสามารถดิวได้เลยนะครับผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในคลิปตัวนี้นะครับแล้วก็หรือจะโทรศัพท์มาหาผมก็ได้นะครับแต่ว่าขอไม่เกิน3 ทุ่มนะครับเราจะได้คุยกันยาวนิดนึงนะครับจะได้อธิบายในความเข้าใจสงสัยให้กระจ่างได้นะครับซึ่งตัว Project Writer ตัวนี้ผมให้เป็นฟรีไอเดียนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมก็หวังว่าไอเดียที่ผมให้ไปนี้สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถเอาไปประกอบเป็นสัมมาอาชีพเพื่อเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวของตัวเองและอย่าลืมดูแลประเทศชาติด้วยนะครับขอบคุณครับ